สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราบันทึกฐานข้อมูลในระบบต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาบันทึกยอดยกมาของสินค้าคงเหลือต้นงวด ให้เราดูที่เมนูหลักนะคะ แล้วเลือกที่ระบบบริหารสินค้าคงคลัง จากนั้นกดที่ปุ่ม Workflow ด้านบน จะขึ้นเป็น Flow Inventory Control System ให้เราเลือกที่ปุ่ม Set Balance Data นะคะ โปรแกรมจะขึ้นเป็นใบปรับยอดขึ้นมา เอกสารเล่มที่ 0001 ใบปรับยอด จากนั้นกดที่ปุ่มโอเค ตอนนี้เรายังไม่มีใบปรับยอดนะคะ ให้เราเพิ่มที่ปุ่ม F3 ค่ะ จะขึ้นเป็นหน้าต่างใบปรับยอดขึ้นมา เลขที่และเลขที่อ้างอิงตรงนี้เราจะให้ระบบเป็นคน running เองนะคะ เราจะมาเปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ 31 เดือน 12 ปี 57 โปรแกรมจะถามว่าวันที่เอกสารเป็นวันก่อนวันเริ่มต้นระบบ รูปแบบการโพสต์จะต้องเป็น N คือจะไม่มีการบันทึกบัญชีให้กดที่ปุ่มโอเคค่ะ ต่อมาแผนกและหมายเหตุนะคะ เราจะยังไม่ระบุ เราจะลงมาที่รายการสินค้าด้านล่างได้เลยค่ะ คอลัมน์ PF นะคะ ตรงนี้จะเป็นชนิดสินค้าให้เราพิมพ์ P ลงไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นสินค้าย่อยและคอลัมน์ T ตรงนี้จะเป็นเลข 1 นะคะ ซึ่งเป็นสินค้าสำเร็จรูป ในกรณีที่เรายังไม่ทราบรหัสของสินค้านะคะ ให้เรามาที่คอลัมน์ชื่อสินค้า แล้วพิมพ์ค้นหาสินค้านะคะ อันนี้สินค้ายกมาเราจะเป็นกระดาษค่ะ แล้วกด Enter จะขึ้นหน้าต่างรายการสินค้าที่ต้องการ รายการสินค้าแรกเราจะเลือกกระดาษ A3 ค่ะ จากนั้นกดเลือกค่ะ โปรแกรมจะรันรหัสกระดาษ A3 เป็นรหัส E01 นะคะ ต่อมาจำนวนเพิ่มเราจะเพิ่ม 30 รีมค่ะ ราคาทุนโปรแกรมจะรันมาให้เป็น 95 บาท ซึ่งตรงกับที่เราได้บันทึกเอาไว้นะคะ ต่อมากด Enter และจะเป็นรายการที่ 2 รหัสตัว P เช่นเดิมค่ะ และเลข 1 นะคะ สินค้าสำเร็จรูป ชื่อของสินค้า พิมพ์คำว่ากระดาษและกด Enter นะคะ รายการสินค้าที่ 2 เราจะเลือกเป็นกระดาษ A4 ค่ะ และกดเลือกนะคะ โปรแกรมจะรันรหัสให้เป็นตัว E02 จำนวนเพิ่ม ตรงนี้เราจะเพิ่มเป็น 9 รีมค่ะ ราคาทุน 55 บาท ซึ่งตรงนะคะ ต่อมาเป็นรายการสินค้าที่ 3 รหัสตัว P เช่นเดิมค่ะ เลข 1 สินค้าสำเร็จรูป พิมพ์คำว่ากระดาษ แล้วกด Enter ค่ะ รายการสินค้าที่ 3 นะคะ เราจะเลือกเป็นกระดาษ B5 แล้วกดเลือกค่ะ โปรแกรมจะรันระบบมาให้เป็น E03 จากนั้นจำนวนเพิ่ม เราจะเพิ่ม 18 รีม ซึ่งราคาทุน 35 บาท ตรงกับที่เราบันทึกเช่นเดิมค่ะ ต่อมาเป็นรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ 4 รหัสตัว P ค่ะ 1 สินค้าสำเร็จรูป ชื่อสินค้าพิมพ์คำว่ากระดาษแล้วกด Enter ค่ะ รายการสุดท้ายรายการที่ 4 เราจะเลือกเป็นกระดาษ F14 นะคะ จากนั้นกดเลือกค่ะ โปรแกรมจะรันรหัสมาให้เป็นรหัส E04 จำนวนเพิ่มนะคะ เราจะเพิ่ม 10 รีมค่ะ ราคาทุน 60 บาทนะคะ ซึ่งก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะการบันทึกรายการสินค้าทั้ง 4 รายการค่ะ จากนั้นกดบันทึกหรือ F10 ค่ะ โปรแกรมจะถามเราว่าจะพิมพ์หรือไม่ เราจะไม่พิมพ์นะคะ ให้ตอบ no ค่ะ กดที่ปุ่ม no นะคะ แล้วก็กด Escape ออกได้เลยค่ะ ใบปรับยอดของเราก็จะมี 1 ใบนะคะ ซึ่งเป็นเลขที่ 0000001 เลขที่อ้างอิง AJ 0001/0000001 วันที่ 31 เดือน 12 ปี 57 เสร็จสิ้นแล้วเราก็กด Escape ออกได้เลยค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นการบันทึกยอดยกมาของสินค้าคงเหลือต้นงวดค่ะ